สวัสดีครับ เข้ามาพบกับช่องหามาขายเหรียญเก่าอีกแล้วนะครับ สำหรับ EP นี้ นะครับ EP นี้ผมมีเหรียญ1บาท ในหลวงรัชกาลที่9มานำเสนอนะครับ ความแปลกนะครับความแปลกของ เหรียญ นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ให้ทุกท่านฟัง นะครับ ครับ ครับ ดูนะครับ ดู ทุกท่านดูนะครับ ด้านหลังเหรียญ นะครับ ผมจะแนะนำให้ดูตรง ประเทศไทยนะครับพ.ศ. 2557นะครับ และตัว1บาท นะครับเลข1ไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้ที่มา นำเสนอเหรียญ แปลกนะครับ นำเสนอเหรียญแปลกให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อันนี้คือเหรียญปกติธรรมดานะครับเหรียญปกติธรรมดา นะครับ เหรียญปกติธรรมดาหมุนเวียน พระเศียรกลับนะครับ พระเศียรกลับนะครับ นะครับพระเศียรกลับนะครับ ราคาไม่เกินหน้าเหรียญนะครับราคาไม่เกินหน้าเหรียญ นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ นะครับ แต่ที่ช่องเอามานำเสนอให้ทุกท่านดูเนี่ย เพราะว่าพอดีว่าไปเห็นความผิดปกติของเหรียญ นะครับ ไปเห็นความผิดปกติของเหรียญ เลยอยากเอามาแนะนำให้ ทุกท่าน ได้รู้ได้เห็น หรืออาจจะมีคนรู้คนเห็นแล้ว ผมก็ต้องขออภัยนะครับ แต่สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ก็ อยากให้ศึกษาไปด้วยกันนะครับนะครับ ครับ นะครับ เหรียญนี้ นะครับ ดูนะครับ ครับ ดูที่บอกคือประเทศไทยดูตรงพศ นะครับ2557ดูตรงเลข1ไทยดูตรง1บาทนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญที่แปลกมาให้ดูนะครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ ดูตรงประเทศไทยนะครับ เห็นอะไรไหมครับพศ2557เหมือนกัน เลข1ไทยเหมือนกัน1บาทเหมือนกันนะครับ แต่มันไม่เหมือนนะครับ มันไม่เหมือนนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดู ครับ พี่ดู ทุกท่านดูนะครับตรงประเทศไทยนะครับ ประเทศไทย อันนี้เหรียญแปลกนะครับเหรียญซ้ายคือเหรียญแปลกเหรียญขวาคือเหรียญปกตินะครับ ครับเดี๋ยวนี้เหรียญปกติ นี้เหรียญแปลกนะครับ ครับ ที่ดูนะครับประเทศไทยของเหรียญปกตินะครับ เป็นตัวพิมพ์หนานะครับ ดูนะครับ ตัวพิมพ์หนา ตัวเหรียญแปลกนี่ตัวพิมพ์จะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์บาง นะครับ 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 แล้วดูตรงพศของพิมพ์ปกตินะครับ เห็นไหมครับ พอพานจะตรงกับปอปา นะครับ พอพานจะตรงกับปอปา แต่เหรียญแปลกนี้ พอพานไม่ได้ตรงกับปอปานะครับ จะเยื้องเข้ามานะครับ แต่พี่ดูทุกท่านดูนะครับ ดูตัวพิมพ์นะครับพศ2557กับฝั่งเหรียญปกติเนี่ยดูนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับดูนะครับ นะครับ จะไม่เหมือนกัน แล้วดูตรงเลขหนึ่ง นะครับ เลขหนึ่งไทยเนี่ยจะหนา ครับ แต่ของอันนี้จะบาง นะครับ จะบางกว่า ครับ ดู1 บาท1 บาทก็ไม่เหมือนกันอีก นะครับ1 บาทนี้จะหนา1 บาทอันนี้จะบาง ครับ บาทนี้จะบาง ครับดูเลขหนึ่งกับ บอยไม้สหทหาร นะครับ กับตัวนี้ นะครับ ไม่เหมือนกัน คือโดยสรุปอ่ะเหรียญ ปี2557เนี่ย จะคล้ายๆเหมือนกับปีพวกปี2536 2539 2549ประมาณนั้นนะครับจะมีอยู่2พิมพ์ นะครับ คือเหรียญจะมี2พิมพ์ในปีเดียวกันนะครับ แต่ว่า ยังไม่มีราคา เล่นกันนะครับราคาแค่ไม่เกินหน้าเหรียญเท่านั้นเอง นะครับ ที่ช่องเอามานำเสนอเพราะว่าเห็นมันเป็นเหรียญที่แปลก นะครับ พอผมไปไล่เช็คดูปี56ก็ไม่มีปี58ก็ไม่มี59ไม่มี60ไม่มี นะครับ59ก็ไม่เป็นไม่มีเหมือนมีปีเดียวเนี่ยครับปี57เนี่ย ที่เหรียญจะมีสองรูปแบบ นะครับ ครับ ช่องเอาลงมาเอาเหรียญลงมาให้ดูนะครับลงมาให้ดูความแปลกของเหรียญ ที่ทางช่องหาพบเจอนะครับที่ช่องพบเจอมา ช่องไม่ได้รับซื้อเหรียญนะครับยังไม่รับซื้อเหรียญรูปแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าช่องนำเสนอ เหรียญแปลกมาให้ทุกท่านได้ดู นะครับ ร้านใหญ่หรือนักสะสมยังไม่เล่นหากันนะครับ ช่องแค่เอา ลงมาให้ดูว่าในปี2557เนี่ยมันมีเหรียญ อยู่2พิมพ์นะคือถ้าจะพูดง่ายๆคือมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ พูดง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ นะครับ นะครับ ลงให้ทุกท่านได้ดูครับ ผมไม่รับซื้อยังไม่รับซื้อนะครับ คือต้องขอโทษ ทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าใครมี ก็เก็บไว้ก่อนครับก็ต้องรอตามนักสะสมหรือ ร้านรับซื้อเขา รับซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าเหรียญผิดปกติพระเศียรตรง นะครับพระเศียรเอียงพระเศียรขวางนี่ ขายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนถ้าทุกท่านมีนะครับ มีเหรียญแบบนี้อยู่สามารถขายได้เลยติดต่อร้าน รับซื้อขายได้เลยนะครับ แต่เหรียญที่ผมนำมาเสนอเนี่ยมันยังไม่มีราคานะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นเหรียญแปลก ที่ทางช่องตรวจพบนะครับ แต่ผมก็ไม่เห็นว่า ช่องไหนจะเอามาลงให้ดูนะครับผมก็เลย ทำคลิปขึ้นมาเพื่อมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆและมือใหม่ที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะมาแนะนำเหรียญ นะครับเหรียญแปลกๆหรือเหรียญที่ทางช่องพบเจอว่ามันแปลกมันผิดปกติมาแนะนำให้มือใหม่ได้รู้ได้เห็นได้ทราบนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ